ตาตาตัวไม่ช่วยอาเลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนวดตาตัวแล้ว
เหยียบเลยขึ้นไปเหยียบขึ้นขึ้นมายืนเหยียบเลย เหยียบเลย ลุกขึ้นยืนเหยียบเลย
บายค่ะพี่น้องบาย
ย่ำย่ำย่ำสองขา อันนี้ขาหนึ่งอันนี้ขาหนึ่ง
แต่สาวหอดบายนี่ได้ประมาณหาร้อยละค่ะ
ขานี้มาข้างนี้ ขาข้างนี้อ่า อ่าขาไว้ให้ ไม่หล่น
เมืองย่ายสามย่ายสูขนาดค่ะ
ย่ำทีละขา
ยายปิว
ย่ำย่ำ
ยายรอน
อันนี้ตรงไปนี้มันก็ไปสุ
ยายกุล
ฮะ
พุ่นนะสายสกันสามสายทั้งพุ่นขุดหลุมแล้วก็วัดระยะพร้อม
ทางหนึ่งตรงนั้นที่เลย
ทั้งนั้นปลูกแล้วล่ะค่ะ
ตรงได้สุกเกษมเหมือนกัน
แดดแห้งหลายพี่น้อง
เฮ้ยไม่ใช่สุกเกษมไปว่านวลสมบูรณ์ลงไปนวลสมบูรณ์
นี่ ออกออกตรงไปเนี่ย
ใช่นวลสมบูรณ์ตรงนั้นก็ใช่ตรงนี้
ฟังนี่ลูกหลาน
ทางนี้
เมื่อยพักเบรก
แต่ตรงนั้นรู้สึกจะทำใหม่
โอ้ยเมื่อยหลายพี่น้องเมื่อยหลาย
ใหญ่ เป็นบ้านใหญ่
ทางหลัก
ผู้แสง
จังไดมาดาม
เที่ยวไปหมดแล้ว
เอาน้ำก้อนที่ตายน้ำ
แต่ก่อนเที่ยว
มาดามสิตายน้ำพี่น้อง
เอาน้ำไปด้วยนะคะ
มดปากแล้ว
อันนี้ตามมาหานะคะ
ไปปิดกันไปปิดฝาก่อนเดี๋ยวมดลงเนี่ย
พี่กี้
มดกับแมงวัน มดกับแมงวันจะลง
อันนี้แล้วล่ะค่ะพี่น้องเห็นบ่คะในกล่องเห็นบ่
เอาเอาเอาดีๆดิ
ในกล่องอาจสิบ่เห็นเนาะมันสีขาวสิกันเนาะ
ปิดดีๆก่อน
ยาวไปพุ่นค่ะ ที่แปลงนี่มีสาอยู่กลาง
ฝาปิดล็อกดี
สาน้ำอยู่กลางค่ะ
ๆอืมไม่ลง
ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ